ครับผมกราบเรียนท่านประธานนะครับแล้วก็ผมธนกรถาวรชินโชตินะครับศูนย์ห้าสองครับสมาชิกวุฒิสภานะครับวันนี้ผมขออนุญาตนำเรียนปัญหาปรึกษากับท่านประธานนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ข่าวดังเลยนะครับปลาหมอคางดำนะครับ ในที่ประชุมทุกท่านน่าจะทราบอยู่ว่าปลาหมอคางดำ มันระบาดอยู่ในลำน้ำลำคลองของประเทศเรานะครับตอนนี้ผมก็อยากจะแจ้งให้ทุกทุกท่านทราบว่าแผ่วแล้วครับ แผ่วแต่ไม่ใช่จำนวนปลาหมอคางดำนะครับ ต้นทุน แล้วก็ผู้ ที่จะล่ามันแผ่วลง เนื่องจากตอนนี้ การยางแห่งประเทศไทยที่เคยสนับสนุน งบประมาณสามสิบล้านบาทเพื่อซื้อปลาหมอคางดำแก่ชาวประมงที่จับล่าปลาหมอคางดำมา ตอนนี้ ถึงยอดปริมาณที่ใกล้เคียงแล้ว การยางแห่งประเทศไทยก็แจ้งมาว่า ขอ ระงับการซื้อชั่วคราวนะครับทั้งที่ยอดจับ ปลาหมอคางดำเอาเฉพาะที่สมุทรสาครนะครับ เดือนสิงหาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดมานี้ได้ประมาณ สามแสน กว่ากิโล นั่นบ่งบอกถึงว่าจำนวนยังไม่ได้ลดน้อยลงนะครับ แต่ที่ลดน้อยคืองบประมาณ และ ความตื่นตัวของภาครัฐนะครับ เพราะว่า ผมเคยได้ร่วมประชุมเรื่องปลาหมอคางดำกับท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วย ก็เห็นท่านบอกว่า จะทำเป็นวาระแห่งชาติ จนป่านนี้แล้วนะครับ ประชุมน่าจะประมาณถ้าผมจำไม่ผิดยี่สิบสองกรกฎาคม อ่าครับประมาณนั้นแต่จนป่านนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับ แผ่วจริงๆครับ ยังไงก็รบกวนท่านประธานนะครับ ช่วยฝากติดตามเรื่องปลาหมอคางดำครับแล้วขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่อง เรื่องของผู้ประกอบการรังนกของประเทศไทยนะครับตอนนี้นะครับปัญหารังนก รังนกนางแอ่นนะครับ มีผู้ประกอบการอยู่ในประเทศไทยเรา มากนะครับเป็นทั้งผู้ประกอบการแบบถ้ำและแบบบ้าน ราคาปัญหารังนกตอนนี้จากเดิม กิโลละประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ตอนนี้เดือนสิงหาคม เหลือหมื่นกว่าบาท ปัญหาเกิดจากอะไรครับ เกิดจากใบอนุญาตที่ยังไม่สามารถออกให้เขาได้ ยังไม่สมบูรณ์ มีการประชุมกันเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ หลายๆหน่วยงานนะครับ ประชุมกัน แล้วก็มีมติกฎหมายหลักออกมาแล้ว เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอกฎหมายรองเพื่อที่จะออกใบอนุญาต ใบอนุญาตสำคัญตรงไหนครับ มันเป็นเครื่องหมายตีการค้าของเรา เพื่อต่างประเทศเขาจะได้มั่นใจว่าสินค้าเราถูกต้องตามกฎหมาย ตราบใดที่ยังไม่มีใบอนุญาต เท่ากับสินค้าเราก็เป็นสินค้าใต้ดิน เศรษฐกิจ รังนกนางแอ่นปีละเป็นหมื่นล้านนะครับ เลยก็เลยอยากจะเร่งรัดนะครับเพราะว่า จาก กฎหมายรองที่ที่ปรึกษาหารือกันว่าจะออก ปลายปีหกสี่จนปัจจุบันนี้ ก็ยังไม่ได้ออกครับทั้งที่ข้อกำหนดจริงๆแล้วจะต้องออกกฎหมายรองภายในสองปี ก็ฝากท่านประธานและที่ประชุมด้วยครับครับผมรบกวนเวลาแค่นี้ครับครับ